หนังเรื่องนี้ก็เป็นเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะเราเราทำหนังวัยรุ่นอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็อันนี้เป็นเหมือนเรามีประเด็นอีกประเด็นหนึ่งอยากเล่าวัยรุ่นแล้วก็เรื่องของครอบครัวก็เลยกลายเป็น Water Boy ฮะซึ่งซึ่งซึ่งโดยปกติแล้วเวลา ทำงาน ตัวละครที่ทำก็จะเป็นตัวละครที่ไม่ค่อยสมประกอบเท่าไหร่ทุกๆตัวเขาจะมีความเป็นแบบ เป็นเทาเป็นอะไรอย่างเงี้ยฮะเขาจะไม่ใช่ขาวหรือดีกันไปเลยเพราะฉะนั้นเรื่องนี้อย่างที่บอกว่าเป็นความสนุกที่อยากจะเอาน้องๆแล้วก็คนที่รู้จักรอบตัวมามาร่วมกันสร้างงานที่มันรู้สึกว่ามีมีหลายรสชาติแล้วเขาก็ได้เปลี่ยนแปลงตัวเองอะฮะในหนังเรื่องนี้ก็จะเป็นความคุ้มค่าของคนดูที่แบบเออจะได้เห็นบทบาทที่ต่างออกไปของพวกเขาอะไรอย่างเงี้ยครับครับ อันนี้ไม่ได้เป็น Water Boy ฉบับญี่ปุ่นนะฮะแต่ว่าเป็น Water Boy ที่เป็นนักว่ายน้ำเหมือนกันนะฮะแล้วก็เนื้อหาก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับชมรมว่ายน้ำที่อยู่ที่หัวหินนะฮะซึ่งมีอาตู่เป็นโค้ชที่นั่นนะครับแล้วก็มีน้องเงินเป็นสมาชิกของชมรมแล้วก็เป็นลูกชายของอาตู่แล้ววันหนึ่งที่บีม เข้ามาเป็นเด็กใหม่ในชมรมก็ทำให้เกิดเรื่องราวเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นความลับที่อาตู่เคยปิดบังไว้แล้วก็เรื่องราวของเงินเองกับบีมเองที่ต้อง ที่ต้องเจอคำถามของตัวเองว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นกับความรู้สึกตัวเองนะครับแล้วในเรื่องเองพิเศษนั้นก็จะมีน้องเหน่งกับน้องบุ๊กที่จะมาเซอร์ไพรส์ว่าเอ๊ะเหน่งจะมาว่ายน้ำหรือเปล่า <laughs> ซึ่งซึ่งน่าจะเป็นนักว่ายน้ำแต่ในเรื่องเราจะเห็นเขาว่าเขาได้มาเล่นเป็นใครหรือมีบทบาทยังไงแล้วก็น้องโมสเองที่ที่ต้องประชันกับอาตู่ตลอดเวลาในหนังนะครับแล้วก็น้องนิวที่ พลิก character เลยกลายเป็นเด็กเนิร์ดที่ ที่รู้สึกว่าจะจะมี จะมีความแรงอยู่ในตัวเนี่ย <laughs> เป็นเด็กเนิร์ดที่มีความแรงครับ ตอน ตอนเริ่มจูนกันค่อนข้างยากเพราะว่าด้วยเนื้อหาที่เราที่เราที่เราเป็น character อย่างที่บอกว่า character พลิกไปพลิกมาเพราะฉะนั้นเราต้องเราต้องบอกน้องว่า มันไม่ใช่ภาพนี้อะไรอย่างเงี้ยฮะก็จูนกันประมาณนึงแล้วหลังจากนั้นพอน้องจับทิศทางของตัวละครได้ก็ไม่ได้ยากแล้วครับครับ ถ้าเห็นผลงานมาตลอดก็ชอบทำงานนักแสดงใหม่ๆนะฮะเพราะรู้สึกว่าวางตัว สบายใจดีทำกับรุ่นใหญ่เราเกรงมากเลยอย่างกับอาตูนี่เราก็ต้องแบบอาครับอะไรเงี้ยแต่พอกับรุ่นน้องก็เฮ้ยเล่นดีอะไรเงี้ยเล่นไม่ได้เหรอ <laughs> คือเราก็จะโหดได้อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราอิสระมากกว่าแล้วก็รู้สึกว่า เขาไม่เขายังไม่มีภาพ ติดตัวมาว่าเขาเคยทำอะไรเพราะฉะนั้นจะทำให้คนเชื่อแล้วเขาก็จะ เบลนกับตัวละครได้ง่ายกว่าอันนี้คือเป็นความที่เราชอบทำกับนักแสดงใหม่นะฮะครับ เงินยากไหม
ครับอ่าสำหรับเรื่องนี้นะครับก็เป็นเรื่องแรกของเงินเลยนะฮะ
อ่ะ
ก็รู้สึกว่า
จริงเหรอ
อ่ามันเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของเงินเลยครับก็รู้สึกว่าก็ถ่ายยากพอสมควรเลยครับเพราะว่าก็
อ๋อเรื่องอะไร กล้องเดียว
ใช่ครับมันเป็นกล้องเดียวฮะแล้วก็ไม่เคยถ่ายอะไรนานขนาดนี้ฮะก็รู้สึกว่าแต่มันก็สนุกเหมือนกันนะฮะพี่
ได้เปลี่ยนแปลงตัวเองนะบท
ใช่ครับก็เป็นได้เปลี่ยนแปลงตัวเองมากเลยฮะ
ครับ
ครับเป็นตัวของตัวเองไหมเอ่อจริงๆก็เล่นเป็นตัวของตัวเองนะครับแต่ว่าเอ่อเรื่อง
ที่ชอบผู้ชายนะ
ด้านความรักอะมันมันไม่ใช่ครับใช่ฮะ
ไม่ใช่อ๋อ อ่าโบ๊คเป็นไงบ้าง
อ๋อบุ๊กครับก็อันนี้อันนี้เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกเหมือนกันค่ะไม่เคยไม่เคยแสดงอะไรอย่างงี้มาก่อนเลยก็คิดว่า ก็ท้าทายเหมือนกันแต่ว่าโชคดีเนาะที่แบบบทในหนังค่ะเหมือนเป็นตัวเองเลยคือนิสัยเนี่ยเป็นตัวเองเป็นคนตรงๆแมนๆอะไรอย่างงี้โอ๊ยไม่ร้ายเป็นคนตรงๆแมนๆแบบเรียกได้ว่าต้องการอะไรก็จะทำแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ร้ายๆเหมือนตัวเองเหรอ ร้ายๆเหรอ
ใช่
เอ่อความจริงดูได้ทุกเพศทุกวัยแต่เรากำลังพูดถึงว่า ความแมนแมนในหนังคือความใจใจอะฮะว่าแบบเฮ้ยเมื่อเราเจอเหตุการณ์อย่างนี้เราจะแมนกับมันพอไหมคือหรือเราจะแบบ เอ่อเดินหนีมันไม่ไม่ไม่เผชิญไม่คุยไม่ทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่หนังเรื่องนี้คือแต่ละคนจะมีช่วงที่ต้องตัดสินใจแล้วก็เลือกว่าจะแมนแมนกับมันไหมอะไรอย่างเงี้ยฮะมันก็เลยเป็นหนังของของคนแมนแมนฮะ ทุกตลอดเลยฮะไม่มีหยุดเลยฮะตั้งแต่ต้นจนจบหายใจไม่ทั่วท้องอะ ต้องดูต้องดู ใช่โดยเฉพาะนักแสดงสมทบที่เป็นน้องใหม่ที่เป็นแก๊งว่ายน้ำอะฮะเขาจะมาด้วยเสื้อผ้าน้อยชิ้นตลอดเวลา <laughs> แค่นั้นก็คุ้มอะ ก็ตอนนี้ที่จีนก็มีติดต่อมาแล้วฮะว่าว่าคือความจริงจีนฉายไม่ได้แต่เขาอยากได้ box set เขาก็จะเหมือนกับรวมกลุ่มกันแล้วบอกว่าเออสั่งออเดอร์เท่านี้ได้ไหมอะไรเงี้ยแล้วก็มี หลายๆที่ที่เวียดนามอะไรเงี้ยก็คือเป็นแฟนคลับที่เคยติดตามผลงานน้องๆแล้วก็ผลงานของผมจาก Love Sick ซีซั่นหนึ่งมาฮะก็ก็มีหลายที่ที่ติดต่อเข้ามาแล้วครับครับ อ่าแล้วกับเป็นไงเป็นไงบ้าง
ครับก็ก็ดีครับเพราะว่าบีมสำหรับบีมรู้สึกว่าเราจูนจูนเข้ากันง่ายครับแล้วก็เงินเขาก็ปรับตัวเราก็พยายามปรับตัวเข้าหาเขาครับแต่ว่าจะมีช่วงแรกๆที่ที่อย่างพี่แอนดี้บอกว่า character ของตัวละครนี่จะพลิกไปพลิกมาตลอดเพราะฉะนั้นช่วงแรกๆเราจะยังจับจับจุดของตัวละครไม่ค่อยถูกครับผมแต่ว่าพอช่วงหลังๆเริ่มเริ่มถ่ายไปได้สักคิวสองคิวเราก็จะปรับตัวโอเคขึ้นครับ
ทางไม่ได้อืม จะจูนได้ งาม
ก็ ก็
แม่เบี้ย
มีบ้างนิดๆหน่อยๆครับ
แม่เบี้ยสอง แม่เบี้ย
มีบ้างนิดๆหน่อยๆ
ฮะมีมีฮะ อ๋อ ใช่ครับเรามีเขาดาวโปสเตอร์ที่ถ่ายโดยพี่ใหญ่อมาตย์นะฮะก็เลยอาจจะเป็นกิจกรรมที่ให้แฟนคลับได้มีโอกาสลุ้นบัตรรอบกาล่านะฮะซึ่งเราจะมีทั้งหมดเนี่ย standee ของโปสเตอร์ติดที่โรงภาพยนตร์ หก แห่งด้วยกันนะฮะซึ่งสามารถติดตามรายละเอียดได้ที่ Official ของ waterboy ทั้ง Twitter Instagram แล้วก็ Facebook นะฮะก็ก็คือ ทุกทุกทุกวันจะมีหนึ่งโปสเตอร์ปิดไว้เราไปเซลฟี่แล้วก็รีแล้วก็ไปไปทวิตนะฮะใครมียอด retweet สูงสุดสองอันดับก็จะได้บัตรชมภาพยนตร์สี่ใบไปครับผม ครับผมก็อยากฝาก waterboy รักใสๆวัยรุ่นชอบครับเป็นความตั้งใจของนักแสดงผู้กำกับเองแล้วก็ทีมงานที่อยากจะมีเขาเรียกอะไรเป็นทางเลือกให้คนดูหนังไทยในภาวะที่หนังไทยซบเซาบ้าง ในช่วงนี้ก็จะเห็นว่าหนังต่างประเทศเข้ามาเยอะก็เลยคิดว่าอันนี้เป็นเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะฮะก็อยากให้ทุกคนได้ลองดูนะครับว่า waterboy จะจะจะ happy สนุกสนานแค่ไหนครับครับ